สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่หน่อยครับ FC โอ้ยคักๆเฮียนคักพี่น้อง FC เฮียนแฮง ผี ตายหงมาจากไหนแล้วบ่ฮู้มาอยู่หลังแม่หน่อยว่าซั่นวึบเลยหน้าคุบใส่กับดินเลยครับ FC โอ้ย จนหน้าจืดเบิดเรากระเด็น ขนคิงลุกขนหัวตั้งเลย ขาจนใส่เฝือก
ขา ขาสิไปบ่ได้
ใช้เหือเบิ่งเหือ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  พู้น โอ้ย
<chuckles> ล้มมันล้มตรงไหนแล้วบ่จัก
ไม่ บ่รู้เลยบ่แม่น้อย
บ่จักเลย
อืมแต่เป็นอิหยังมาสะกิดทางหลังบ่
จักตากผ้าอยู่ก็ยังว่า
ตากผ้าอยู่
แม่น
มันเป็นแนวใดครับ
จัก ตากผ้าแล้ว ว่าสิมาเอาอัน ไม้แขวนผ้าไปแขวน ยกกระตาผ้าไปแล้ว เขากำลังสิแตะเขากำลังสิตากสามสองสองสามผืน จั่งใดยัง ขาพลิกไปเลยบัดนี้
พลิกไปเลย
แม่นขาพลิกไปเลยลุกบ่ขึ้นเลย
อ้าวครับ ลุกบ่ขึ้นเลย
แม่นลุกบ่ขึ้นเลย
อ้าวมาฟังเรื่องราวกับแม่หน่อยเนาะสวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่
ครับ
แม่หน่อยสวัสดีค่ะ
ะ
โอ้ขาเรา มันเป็นแนวใดครับเรื่องราวเว้าสู่ฟังแหน่
ไป ตื่นมายามมื้อเช้าไปปั่นผ้า
ครับ
ปั่นผ้าแล้วเบิ่งบางอย่างก็ว่า2โมง3โมงนี่ก็คือ
ครับ
3โมงนี่ล่ะ ปั่นแล้วแล้วยกกระตาผ้าไปหม้องตากแล้ว เดี๋ยวกำลังสิไปเอาไม้แขวนผ้ามาแขวน พอก็ได้ตาก2-3ผืนมาขาพลิกไปเลยบัดนี้
ขาพลิกไปเลย
แม่นขาพลิกไปเลย
อืม
โทษเด้อลุกบ่ขึ้นเลยบัดนี้ พ่อบักหมานก็บ่อยู่บัดนี้พ่อบักหมานก็ไปซิดเบ็ด
ครับ
มื้อนั้นขาพลิกน่ะ
อืม
อยู่แต่ของผู้เดียวบัดนี้
อยู่แต่ของผู้เดียว
แม่น เฮ็ดจั่งใดกูสิไปได้แนวนี้ว่าซั้นค่อยตูดมาตูดมา
ครับ คอยตูดมา
แม่นค่อยย่างมาย่างมามานั่งอยู่กับหม้องนี่บัดนี้
ครับ
นอนอยู่กับหม้องเลยบัดนี้ลูกชายมาตั้งแต่อั่นเฮ็ดงาน ขาเจ้าเป็นหยังแม่คือใหญ่แท้ว่าซั้นท่อกระโบกอยู่ว่าซั้นลูกชายว่า
อุ๊ยใหญ่ มันพันผ้าใหญ่โพดบ่แม่น้อย
<laughs> พันผ้านี่เลย
<laughs>
หม้องพันผ้านี่ล่ะ
หมอพันให้เลย
บาดนี้ตื่นมาไปหาหมอบัดนี้
ครับ
5 ทุ่มจั่งมา
5 ทุ่ม
แม่น
อืม
ไปอั่น50พรรษานี่ล่ะ
ครับ
เขาว่าไปเอกซเรย์เบิ่งเขาว่าบ่หัก
เออใครอยู่ใครอยู่ครับ
เขาว่าบ่หักเขาว่า
อ้าวเข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลยแม่น้อยมันเป็นอิหยังมาซุกมายู้เรานี่
แม่น จักบ่จักจั่งใดสิมาอยู่เราก็บ่จักคือกัน
ครับ
ความฝันนี่จั่งใดบ่จักอยู่ปั๊บลงโลดบัดนี้
ในฝันนั่นน่ะ
ในความฝันนั่น
อืม
อยู่ทางหลังเรา
อืม
ก็ซุกวับไปจั่งซั้น
ครับ
ขาก็พลิกไปเลยนะ
ครับ
ขาเราก็พลิกไปเลย
ขาพลิกไปเลย
แม่น บัดนี้เราก็ได้ตากผ้าอยู่เทิงผืนบ่ตากแม่เอาแม่ถิ้มบัดนี้ว่าซั้นค่อยตากไปตากไปให้จนแล้วนั่นล่ะ
อืม อืม
คลานขึ้นมาตั้งแต่พู้นแหล้วหม้องตากผ้าพู้นมานอนตายอยู่นี่นอนอยู่หม้องเขาตาก
รู้สึก รู้สึกอันตอน ตากผ้าล้มแล้วก็มานอนฝันบัดทีมันเห็นเป็นตัวอันนั้นอันนี้บ่มาสุก
บ่เห็น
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 ครับ
บ่เห็น บัดนี้ตอนเรามาเก็บพี้จั่งเห็นมัน
ครับ
คนมาสุก
คนมาสุก
แม่น
ไผล่ะมาสุก
บ่จักคือกันมาสุกทางหลังวับลงโลด
อ๋อ
เอาขาให้ขาพลิกไปเลยนะ
ขาพลิกไปเลย
เออขาพลิกไปเลย
โอ้ยคือคักแท้
จักบ่จักเราบ่จักว่าไผมาสุกเราแม่นบ่ล่ะ
โอ้ยจนหน้าลาเลยเราก็เห็น
ความฝัน แม่นจนย่างขาย่างบ่ได้น่ะ
ครับ
บัดมาเบิ่งอ้าวมาถูแต่มาเบิ่งขาเจ้าของท่อโอมังกรอยู่เนาะ
บ่แม่นหมื่นอิหยังล้มบ่
บ่ จักคือกัน
<laughs> คือแม่น้อยบ่แม่นหมื่นอิหยังล้มบ่ล่ะหือ
บ่ จักคือกันความฝันนั่นก็ยังว่า
อืม
ความฝันของเจ้าของน่ะ
มาเข้าในความฝันอีกเลย
แม่นความฝันน่ะ
โอ้ยครับ
ผัดมาเบิ่งขาเจ้าของเนี่ยท่อๆอ้าวเงาบ่ยุ่มอยู่โลด้
โอ ครับๆอืม
ย่างบ่ได้เลยบาด บาดนี้ลูกชายมาแต่งานขาเจ้าเป็นหยังแม่คือใหญ่แท้ว่าซั้น
อืม
เลยไปโทร169มา
เข้ามาเลย
เขามาเลยเอาไป ใส่เผือกอยู่อั่นเขาไปเอกซเรย์เบิ่งบ่หักดอกเขาว่า
เออไข้ๆๆ
เขาว่าขาพลิกซื่อๆว่าซั้นหมอเพิ่นว่า
อืมไข้อยู่ไข้อยู่ซั้นครับ
แม่น
เรื่องจริงก็
FC
ล่ม ความฝันก็เนี่ย
เขาล้ม
เข้าฝันก็ล่มอีก
เออเขามันก็ล้มอีกก็ล้มอีก
อ้าว
ค่ะ
มาตามโค้งสุดท้าย
<laughs>
เป็นตาได้อั่นโอ้บ่ถูกให้เตะปากเพิ่นว่ามาตามเลขชุด ที่บอกมีไผมาบอกอยู่บ่แม่น้อยมื้อนี้
บ่มี
บ่มีไผมาบอกเลยบ่
บ่บ่มี
อืม
บ่มีจักคน
บ่
บ่
ครับเลขยังอยู่ตัวเก่าอยู่บ่ล่ะครับ
แต่ตัวเก่าอยู่
มั่นใจอยู่บ่ครับ
มั่นใจ คันบ่แม่นแม่นให้เตะปากเลยนะว่า
อืมเป็นเลขชุดเก่าเด้อครับ FC อันนี้ผีแม่ชีเด้เนาะเพิ่นเอามาให้
แม่น
นี่
ค่ะ
ผีแม่ชีเพิ่นมาบอกเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่น
เพิ่นมาแนวใดกว่าผีแม่ชี
มาก็จั่งว่ามาจั่งใดมาสองคน
ครับ
มาสองคนก็มานั่งอยู่โคอยู่นี่ชวนไปจั่งใดบ่จักชวนไปเอา บุญบ้าน
อืมตัวที่ชวนไปเอาบุญบ้านน่ะเนาะ
แม่นชวนไปเอาบุญบ้าน
อ้าวบ่เป็นการเสียเวลาครับเพิ่นบอกเลขตัวใดก่อครับจำได้
62 แม่น
62 อืม
เลขสามตัวนั่น972 แม่น
972 ยิงแขวเบิ่งครับนาน <laughs>
<laughs>
อ้าวบ่ถูกก็ให้เตะปากคือเก่าล่ะ
คันบ่ถูกก็เตะปากคือเก่า
ขอให้หายเร็วๆเนาะแม่น้อยเนาะเพิ่นก็
แม่น
หัวยังบ่ทันได้ออกปานใด
บ่ยังเจ็บขาอยู่
ยังเจ็บขาอยู่พันอุ้มลุ่มเลยเรา
แม่นพู้น
คือบ่แก้ออกกันแม่น้อยหรือท่าให้หมอแก้ออก
ถ้ามื้อนี้มื้อวันที่1เดี๋ยวให้หมอให้ออกไปเลย
โอ้วันที่1เลขออกพอดีโอ้มับเลย
พอดีเลย
วันที่หนึ่ง
อืม
วันที่1แล้วไปโลดหมอนัดวันหมอนัดวันที่1นี่
ครับๆๆ
หมอนัดวันที่1มื้อเลขออกพอดี
ไม่เข้าเผือกมาไล่มือเติบตัวนี้
อืม
พู้นแหล้วตั้งเกือบ
ถือนะ
ฮ้วยอาทิตย์หนึ่งแล้วโลด
ครับ
ค่ะ
เอามือออกแหน่แม่น้อยข้างหนึ่งเออ
เดี๋ยวพออาทิตย์แล้วโลด
ครับ
เป็นอาทิตย์
อาถามหยังบ่าวแต้มพารวยทองมีสามดาว ก็เลขชุดเก่า62ตรงกับเลขพ่อแดงเป๊ะเลย972ตัดเลนอุ้ยมาแห้งคักขนาดเลย ขอให้มีโชคใหญ่เนาะแม่หน่อยเนาะ
แม่น
นี่ล่ะ
62
ถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้ว
ฟาดเคราะห์
แล้วก็สิมีโชคใหญ่เข้ามา
แม่น
ครับ
อืม
โชคใหญ่
บ่รู้สึกว่ามีมือมาผลักเราว่าซั่นซะ
ไปผลักเราพู้น
ครับ
เรามาตากผ้าอยู่จั่งซี้ล่ะตากผ้าจั่งใดบ่จักเราบ่รู้สึกนั่นนะ
อืม
เราบ่รู้สึกผิดอั่นบางเราตากผ้าผลัด
อืม
ล้มลงโลด
ครับ
หัวเข่านี่พับหัวเข่านี่พับลงไปปูนโลด
พับลงเลย
แม่น
เออๆๆอ้าว
บัดเทื่อนี้ฝันว่ามีคนมาผลักล้มนั่นเพิ่นบ่ได้บอกเลขบ่คะ
บ่เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นผลัดเลย
อืม
เพิ่นบ่ได้ว่าจั่งใดจั่งซี้เพิ่นก็บ่ได้ว่า
อืม
ครับ
มาผลัดไปเพิ่นก็หนีโลดนะ
ผลักแล้วก็หนีเลย
ไปก็หนีเลย
โอ๊ยสำคัญเนาะหยังมาผลัก
ผลัดแล้วก็หนีเลย
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้ไปว่าบอกเลขบอกเลขออกแต่นั้นเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นผลัดแล้วหนีเลย
ครับ
อืม
ความฝันนั่น
ค่ะ
ความฝันนั่นอั่นมาเป็นผู้ชายน่ะ
เป็นผู้ชาย
แม่น
อืม
โทษเด้อส่ำอั่นอาจารย์
โอ้ครับๆๆๆๆ
อาจารย์นี่ล่ะ สิแก่กว่าอาจารย์แหน่นะ
อืม
ครับ
ผมบัดยาว
ผู้ชาย
ผมโอ้โฮผมยาว
ยาวลง
ผม
เลย
แม่น
ยาว
ครับ
ผมยาวตกพื้นเลย
โอ้
อืม
อืม
ผมยาว
ผมยาว
แม่น
ผู้ชายแต่ว่าผมยาวลากดิน
ผมยาวลากดินส่ำรุ่นอาจารย์นี่ล่ะ
อื
ครับๆๆ
ม
อาจารย์นี่ผลัดลงเลยผลัดก็ไปหนีเลย
หนีเลย
หนีเลยบ่บอกเลย
โอ้
ไปไปไปเลย
มาแต่จั่งใดอีก
จักบ่จักคือกัน
อืมอืม
แนวใดอีกเนาะ
บัดตกฝันความฝันนั่น ผมนั่นลากดินไปเลย
อืมลากแกไปเลย
ลากแก่ไปเลย
อืม
เสื้อก็บ่ใส่
อืม
ใส่เสื้อ
บ่โสแต่ใส่แต่กางเกงในออกมา
ใส่แต่กางเกงใน
แม่น
อืม
ใส่กางเกงในมา
แม่น
อืม
ป๋าเสื้อ
ขาเสื้อ
เสื้อบ่ใส่
ครับ
อืม
บัดนี้ผมลากดินมาเลย
ครับ
อืม
ผลักแล้วก็หนีเลยบ่ได้บอกเลยนี่บ่หนีเลย
ผลักแล้วก็โอ้ครับๆ
จั่งใดเป็นแนว
อืม อืม
อ้าวถือว่าฟาดเคราะห์เนาะแม่หน่อยเนาะ
แม่นแม่น
อ้าวมีโชคใหญ่ล่ะครับตัวนี้ล่ะตัวเก่าชุดเดิม62หรือว่า972ครับ กดไลค์กดแชร์ครับ อ้าวมีหยังอีกครับ
เบิดแล้ว
เบิดแล้วโอ้ยโค้งสุดท้าย
เบิดแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะแม่หน่อยขอบคุณค่ะ
โค้งสุดท้าย
ขอบคุณครับแม่หน่อยขอบคุณครับ
โค้งสุดท้ายขอให้รวยๆครับ รวยๆหมานๆถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กับแม่หน่อยแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ FC บ่าวแอมเราทงพร้อมทีมงานก็หามาให้เพื่อเป็นแนวทางเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดล่ะครับก็ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพิ่นเพราะว่าบ่ถูกให้เตะปากอีกเพราะว่าซั่น
เตะปากอีก
ครับโอ้ยผีผมยาวลากดิน
แม่น
ครับขอให้หายเร็วๆครับเดี๋ยวมื้อนี้ครับ FC บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ